ตัวนี้จะสามารถ test บอร์ดของคุณได้ว่าบอร์ดของคุณเนี่ยเสียที่จุดไหนนะครับ ซ่อมนะครับ อุปกรณ์เครื่องขุดนะครับ ทุกอย่างนะครับ แล้วก็รวมถึงรับวางด้วยนะครับ หลังจากเราได้เป็น distribution นะครับ ถ้าใช้โค้ดของเรานะ คือจะได้ส่วนลดนะครับ จากทางเว็บไซต์ของเขาเลย ร้อย ดอลลาร์ หรือ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สวัสดีครับ เจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้นะ เรามา รีวิวนะฮะของใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นของที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของประเทศไทยของเรานะครับ เพียงเจ้าเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไรนะฮะ นี่ของก็ส่งมาถึงเรียบร้อยแล้วนะ นี่มีชำระภาษีเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับที่สำคัญเหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้ขุด Bitcoin หรือขุดเครื่องขุดนะครับ ตัวนี้จะสามารถ test บอร์ดของคุณได้ว่าบอร์ดของคุณเนี่ยเสียที่จุดไหนนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการซ่อมเครื่องขุดนั่นเองนะครับ เราก็มีบริการนะครับ ที่รับซ่อมนะครับ นี่เราเป็นอ่า Thailand Distribution นะครับ and Support นะครับ by Homeminer นะครับ นี่อันนี้ก็คือเว็บของเรานะครับ อ่าอันนี้ก็คือ Homeminer ของเรานะครับ ก็เป็น Distribution ในประเทศไทยนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ ซ่อมนะครับ อุปกรณ์เครื่องขุดนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็รวมถึงรับวางด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เรา support ครบวงจรเลยนะฮะ ตัวนี้มันดีมากๆนะครับอ่ะเราสามารถ ไปดูการทำงานของเขาได้เบื้องต้นนะครับ ก่อนแกะกล่องกันดูนะว่าได้มาจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากเราได้เป็น distribution นะครับของเขาแล้วเนี่ย เรา ถ้าใช้โค้ดของเรานะคือ เจ บี เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เจ บี เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ จะได้ส่วนลดนะครับจากทางเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์หรือ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ลดเยอะอยู่นะครับ ถูกกว่าซื้อผ่านเว็บเฉยๆนะครับ เมื่อใช้โค้ดของเรานะอ่าสามารถกด buy ผ่านตัวเว็บได้เลยนะครับ ก็เข้ามานะครับ เลือกรุ่นนะ จะมีรุ่น Pro รุ่น Basic นะครับ แล้วก็ ตัวบล็อกนะอ่าตัว Pro เนี่ยจะต่างจากรุ่น Basic ก็คือตัว Pro เนี่ยจะซ่อมเพิ่มขึ้นมาด้วยรุ่นของ Avalon นะครับ แล้วก็รุ่นของ Avalon แล้วก็ Whatsminer เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วถามสามารถอ่า สามารถนะครับปรับแรงดันของคือสามารถ overclock การ์ดได้ด้วย เพื่อที่จะทดสอบการทำงานให้มันสูงขึ้นนะครับ กว่ารุ่น Basic นะฮะซึ่งของเราใช้ก็เป็นตัว Pro เลยนะครับอ่ะกดเข้าไปดู detail ตัว Pro นะครับ ราคานะครับก็จะอยู่ สามพันหนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที นะฮะ สามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ถ้าใช้โค้ดของเราจะลดเหลือ สามพัน ดอลลาร์นะครับ นี่สิ่งที่จะได้นะครับก็คือมีตามนี้เลยนะครับ ก็คือตัว test นะครับอะแดปเตอร์แปลงนะครับ แล้วก็ตัวจ่ายไฟของการ์ดนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ นี่ก็สามารถกดมาสั่งซื้อก็ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ใส่โปรโมชั่นโค้ดนะครับ ว่า เจ บี เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อันนี้คือโปรโมชั่นโค้ดของเรานะครับ ได้ลด หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ เอ่อ เวลาเลือกตรงนี้นะ เราอยากได้อะแดปเตอร์อะไรเพิ่มเติมก็เลือกได้นะครับ แต่ชุด basic ก็มีให้เกือบครบนะครับ อ่า ที่สำคัญก็คือตัวนี้ เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก iRiver นะครับ กับ อี เก้า เพิ่มเติมก็ได้นะครับ อ่า หรือจะเอา Goldshell เพิ่มก็ได้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็สามารถจะซ่อมรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมได้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็อย่างที่บอกมันรองรับค่อนข้างเยอะเลยนะ อ่า ทั้ง Avalon นะครับ ทั้ง Antminer นะครับ WhatsMiner นะครับ อ่า ก็คือรองรับครบวงจรเลยนะ อ่า ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูตัวรุ่น basic กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่รุ่น basic นะครับ รุ่น basic ก็จะได้ประมาณนี้นะ ไม่ได้ตัว power นะฮะ อ่า ไม่ได้ตัว power ก็จะซ่อมตัวของ Antminer ได้ Inno ได้ WhatsMiner ได้นะ แต่ว่า อ่า จะ Avalon ไม่ Avalon ไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวของ Adapter Power นะ ในการ Overclock Board ไม่ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ แต่ก็สามารถเพิ่มพวก เค เอช ได้นะ Antminer ได้เหมือนกันนะ Goldshell ได้เหมือนกันนะ ก็ไปเพิ่มเงินเอานะครับ ก็ต่างกันไม่มากนะครับ ต่างกันไม่มากนะ ราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณ อาจากราคานี้นะครับ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ถ้าเราซื้อก็จะอยู่ที่ อ่า ใช้โค้ดเราเหลือ สองพัน ดอลลาร์นะครับ อ่า หรือจะฝากเราสั่งก็ได้นะครับ ทุกคนก็แจ้งมาได้เลยนะ สามารถไปดูรายละเอียดนะฮะ รุ่นที่ซ่อมแต่ละรุ่นได้เลยนะครับ เยอะมากนะฮะ อ่า หลังจากนั้นเรามาแกะเครื่อง test กันดีกว่านะครับ ว่าแกะแล้วเป็นยังไง นี่ ตอนนี้เราก็นำเข้านะครับ เสียภาษีถูกต้องนะ มีใบนำเข้าต่างๆนะครับ ไม่ได้ไม่มีปัญหานะฮะ นี่ใบนำเข้า ให้ดูใบนำเข้าเนี่ย มันก็จะสแตมป์นะครับ ตรวจสอบเข้าภาษีต่างๆนะ อ่า แล้วก็มาดูข้างในนะฮะ นี่แกะอีกเลยนะครับ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอนะฮะ นี่ อัพพูรานะฮะ บริษัทขนส่งของเขานะครับ อ่าเขาจัดส่งนะครับ ตัวนี้จะใช้เวลาจัดส่งประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ วันนะครับ อ่า ต้นทางก็คือจากรัสเซียนะครับ ตัวนี้เครื่อง test จากรัสเซียนะ อ่า ส่วนค่านำเข้านะครับ จะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ อ่า นะฮะ วิธีแกะนะครับ นี่กล่องเขาก็แปลกๆอยู่นะ กล่องรัสเซียนะ แกะยังไงวะ อ่ากล่องรัสเซียก็จะดึงตรงนี้ออกมา นี่ดึงล็อกออกมานะครับ ล็อกทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็ไงต่อ เปิดฝา เปิดออกมานะครับ อ่าเจอแล้วหรือเปล่า นี่ ก็แพ็คมานะครับอย่างดีนะ ไม่เสียหายอะไรนะครับ ประมาณนี้นะสามชิ้นนะทุกคน อ่าสี่ชิ้นนะครับ ทุกคน สี่ถุงไม่ใช่สี่ชิ้นสี่ถุง นะ มาดูถุงแรกก่อนนะครับ ถุงแรกเนี่ย เครื่อง test เนี่ยรุ่น Pro กับรุ่นธรรมดาเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่ารุ่น Pro มันจะเป็นสีแดงนะทุกคน รุ่น Pro เป็นสีแดงนะนี่ รุ่น Pro ถ้าใครถ้าร้านไหนใช้รุ่น Pro นะครับ จะเห็นว่าเป็นสีแดงนะ สีแดงนี่ อ่ะถ้ารุ่นธรรมดานะครับ รุ่นธรรมดาจะเป็นสีสีสีเขียวๆนะฮะ อ่าสีน้ำเงิน นะ รุ่น Pro จะเป็นสีแดงนะครับทุกคน อ่า รุ่นธรรมดา จะเป็นรุ่น basic นะครับ นี่จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะ สีน้ำเงินแบบนี้นะ แต่รุ่น Pro เป็นสีแดงนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ นี่สีแดง สีแดงเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะ ของตัว Pro สามารถ เอ่อ ถ้าเกิดรุ่นธรรมดาเนี่ย มันก็ต่างกันเท่าแบบว่า เอ่อ คุณอาจจะไม่ได้ overclock เพื่อที่จะ test การ์ดที่แบบใช้งานแล้วมันร้อนเนี่ย มันทำงานแล้วเป็นยังไงนะครับ บางที test ธรรมดา test run ปกติเนี่ย ไม่เห็นนะฮะคือการ์ดมันยังไม่ร้อนนะครับ บางทีเอ่อซ่อมเสร็จเนี่ย บางทีมันอาจจะเสียอีก เพราะว่าเราไม่ได้ test overclock มันให้มันร้อนนะครับ เรา test ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่เห็นนะ รุ่น Pro ก็เลยสามารถเร่งให้มันร้อนเพื่อให้มันเห็น จุดเสียได้นะครับ อืม มาดูอุปกรณ์ต่อไปนะฮะ อุปกรณ์ต่อไป อุปกรณ์ต่อไปเนี่ยเป็นตัวอะแดปเตอร์ตัว power นะครับทุกคน ก็คือตัวนี้จะเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ ให้กับการ์ดนะ ก็คือสามารถเอ่อที่มัน overclock ได้ต้องมีอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ถ้ารุ่น Pro รุ่นธรรมดาจะไม่ได้นะฮะตัวนี้นะ แล้วก็สามารถใช้วัดไฟได้ด้วยนะ Finder สามารถวัดไฟได้นะครับ มีอันเนี้ยเสียบอ่าอะแดปเตอร์วัดไฟนะครับ นี่แล้วก็มีขั้ว in out นะตรงนี้นะครับ นี่ in out นะครับ เดี๋ยวไว้ test นะลองให้ดูทีหนึ่งนะ แล้วก็สายที่มานะครับสองเส้นนะครับอ่าก็จะมีใช้กับพวก Avalon กับพวก Antminer นะครับ iRiver ต้องสั่งเพิ่มนะครับ ไม่อยู่ในรุ่น Pro และรุ่น Basic นะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ต่างๆนะ ที่ใช้กับนี่คืออะแดปเตอร์ของ เอ่อ อะไรเนี่ย <laughs> Whatminer นะครับ Whatminer นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะ อ่าอะแดปเตอร์ของเขานะ ใช้เครื่องปริ้นสามมิตินะอันนี้ อ่ะตัวแปลงไว้ใช้กับ Whatminer นะครับ แล้วก็ พี ยู Adapter นะฮะ นี่ใช้กับ Power นะครับ Power แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ยู เอส บี จ่ายไฟนะ เดี๋ยวต้องลองอีกทีหนึ่ง ผมยังไม่ได้ดูคู่มือเหมือนกันนะครับ อ่ะ ตัวนี้ใส่แพรนะ ใส่แพรไว้ใช้กับรุ่นต่างๆนะ ก็จะมีอะแดปเตอร์สำหรับ เอ่อ เมื่อกี้ว่า Miner นี้ InnoSilicon นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวของ Antminer นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็มาถุงหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งถุง อ่ะ ไปดูต่อไปเลยนะฮะ มีอะไรอีกนะครับ ที่จะให้มานะ หมดแล้ว อ้าว หมดแล้วเหรอ นะครับ มีเท่านี้นะ ทุกคน ก็จะให้มาประมาณนี้นะ อ่ะ ก็คือ หนึ่ง ตัว test เฉพาะจุดนะครับ สอง ตัว test power นะครับ ตัว test power นะ สาม นะครับ ตัว test การ์ดนะครับ ทั้งหมดนะครับ อ่า สี่ นะครับ อุปกรณ์แปลงใช้กับรุ่นต่างๆนะฮะ ที่จะได้ทั้งหมดนี้มูลค่า สามพัน ดอลลาร์นะครับ ถ้าใครสนใจ inbox มาเลยนะ at jay homeminer นะครับ หรือเพจก็คุณ Bitcoin หารายได้นะครับ หรือใครเข้าไปเว็บไซต์เขานะ ก็กดมาที่เว็บเราแล้วก็ add เข้ามาคุยกันได้นะครับ อ่า ถ้าจำนวนเยอะนะครับ เดี๋ยวผมคุยราคาส่งให้นะฮะ หรือเรื่องการ support นะครับ อยากให้ทางเรา support เรื่องประกันนะครับ ก็คุยได้นะครับ นี่แล้วก็เป็น distributor อย่างเป็นทางการนะครับ ที่บอกไปนะ อ่า ต้องขอบคุณนะครับ ทาง อ่า รัสเซียที่เราเป็น partner ด้วยนะครับ ดูแลนะฮะ support ได้นะฮะ อ่า แต่ถ้าเกิดซื้อผ่านเรานะครับ อ่า เราก็จะมีประกันให้แต่จะบวก เอ่อ เพิ่มนิดนึงนะครับ ค่าดำเนินการ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ประมาณนี้แต่ได้ลด หนึ่ง ดอลลาร์อยู่แล้วนะฮะ วันนี้ก็ลาพี่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด อ่า ลิงก์นะฮะ เพื่อ เอ่อ มาพูดคุยกันด้วย แอดไลน์ at jay homeminer หรือเพจเครื่องขุดบิตคอยน์หารายได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ หรือถ้าเกิดสามารถสั่งหน้าเว็บแล้วใช้โค้ดเรานะครับ ลดเลย ร้อย ดอลลาร์นะครับ หรือจะฝากสั่งเฉยๆนะครับ อ่า ก็คิด อ่า บวกค่านำเข้านิดหน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ